การเข้ารักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งข้อมูลใหม่ที่ได้จากการชี้แจงของผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็คือ การส่งตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นการตัดสินใจของพยาบาลตัดสินใจของพยาบาลครับ ไม่ใช่การตัดสินใจของแพทย์แต่ของแพทย์
การผ่าตัดผ่านเข้า แต่ไม่ได้เป็นผู้ทำการผ่าตัดนะครับ ที่ที่ถามเรื่องว่าผมเป็นผู้ผ่าตัดรักษาหรือเปล่าผมไม่ได้ทำการผ่าตัดนะครับ แล้วก็ผ่าจริงไหมผ่าอะไรผมไม่ทราบเพราะว่าณตอนนั้นผมออกจากราชการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะช่วง กันยาตั้งเดือนกันยานี่ผมลาไปเกือบสามอาทิตย์
ขออนุญาต นำเรียนท่านกรรมาธิการขออนุญาตตอบในส่วนของท่านที่ปรึกษาก่อนนะครับก็
ตอบผมก่อนก็ได้ผมถามไปตั้งนานแล้ว
ในในส่วนนั้นผมไม่ไม่ยังไม่มีข้อมูลจริงครับท่านเดี๋ยวผมอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่แล้วทำไมท่านเป็นผอ.โรงพยาบาลท่านไม่รู้เหรอว่าหมอที่โทรคุย คุยกับทางสถานพยาบาลเนี่ยชื่ออะไร
ครับ
ท่านไม่ทราบ มันจะมันจะเป็นไปได้เหรอ
ขอขออนุญาตชี้แจงท่านเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ครับเพราะว่าเพราะว่าข้อมูลจริงๆแล้วคือจะจะต่อเนื่องจากของท่านเลขานุการนะครับที่สอบถามข้อมูลทางด้านการแพทย์
คืออย่างนี้ท่านคือมันเอาแค่ชื่อผมไม่ได้ต้องการคำอธิบายอะไรเลยผมแค่ต้องการชื่อคน
ครับ
ว่าคุณหมอที่เป็นคนโทรปรึกษากับสถานพยาบาลเนี่ยชื่อว่าอะไร
ครับ ก็ผมขออนุญาตนำเรียนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเอกสารชี้แจงส่ง
ท่านให้เนี่ยทีมท่านตั้งหลายคนโทรเช็คเลยไม่น่าจะยากมั้งผมว่าเรื่องนี้
ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานอย่างนี้นะคะเนื่องจาก ชื่อที่ท่านประธานเนี่ยต้องการนะคะ ทางทางเราเนี่ยขอความร่วมมือนะคะคือ ยินดีแล้วก็เต็มใจให้ความร่วมมือแต่ว่าในกรณีนี้ค่ะเนื่องจากมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็อีกอย่างอะค่ะเรา อยากจะขอความร่วมมือท่านประธานนะคะถ้าสมมติว่าจะขออะไรที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งมันก็จะมีพรบข้อมูล ข่าวสารแล้วก็พรบ คุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะคะในตรงนี้ถ้าอยากได้ในรายละเอียดตรงนี้ขอความกรุณาว่าทำเป็นหนังสือแล้วก็ให้เราชี้แจงมาอีกทีได้ไหมคะขออนุญาตนำเรียนเพื่อพิจารณาค่ะ
พระราชบัญญัตินี้ไม่ให้ใช้บังคับแก่อนุสี่ครับ สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐสภารวมถึงคณะกรรมการกรรมาธิการที่แต่งตั้งโดยโดยสภาดังกล่าวซึ่งเก็บรวบรวม ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในการพิจารณาตามหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาหรือคณะกรรมาธิการแล้วแต่กรณี ผมคิดว่าวันนี้เราน่าจะเป็นการประชุมกรรมาธิการนะฮะแล้วกรรมาธิการชุดนี้ก็แต่งตั้งโดยคณะโดยสภาผู้แทนราษฎร การที่ท่านบอกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนี่แสดงว่าท่านทราบชื่อ และการที่ท่านไม่เปิดเผยชื่อ แสดงว่าท่านได้ ท่านตัดสินใจที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลที่ท่านรู้ต่อคณะกรรมาธิการตามที่คณะกรรมการได้ อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าในการขอข้อมูล สรุปว่าชื่อได้ไหมครับทาง ผู้ชี้แจงฮะ ชื่ออะไรครับ
วริศรากุญชรณอยุธยานะคะยัง อย่างที่นำเรียนท่านประธานไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเรายินดีให้ความร่วมมือแต่ว่าในกรณีอย่างเงี้ยคือรายละเอียดในชื่อหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้รับรายงานว่ายังไงก็เลยขออนุญาตว่าให้ท่านประธานหรือว่าในที่ประชุมอะค่ะอาจจะมีหนังสือแล้วเราตอบเป็นหนังสือด้วยวาจาตรงนี้รับทราบว่าท่านมีอำนาจนะคะแต่ภายในอำนาจตรงนี้วันนี้ที่มาเนี่ยไม่ทราบว่า หมอผู้ทำการรักษาหรือว่าตรงนี้คือมันจะเป็นส่วนของเรือนจำที่จะทราบข้อมูลตรงนี้แต่ในส่วนตรงนี้คือเป็นส่วนของกรมราชทัณฑ์นะคะที่ที่ต้องที่ต้องขอเวลาในการตรวจสอบถ้าสมมติว่าในกรณีอย่างเนี้ย เราอะ อย่างอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเรายินดีให้ความร่วมมือแต่ว่า ในในกรณีเนี้ยเราต้องขอเวลาในการตรวจสอบว่าเป็นใครแล้วก็ผู้ที่ทำการประสานตรงนั้นน่ะเป็นใครซึ่งประเด็นเนี้ยก็เพิ่งเคย เคยแบบว่ามีท่านประธานแล้วก็ที่ประชุมตรงนี้นะคะที่
คือคืออย่างนี้ท่าน เข้าใจแล้วคือท่านจะไม่ให้ข้อมูลในส่วนตรงนี้
ที่ค่ะ
ประเด็นก็คือว่า คือจริงๆเราก็มีท่านผอ.โรงพยาบาลเนาะ แล้วก็ คุณหมอที่ยกที่เป็นคนให้คำปรึกษาก็คงจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน คำถามก็คือว่า ท่านจะไม่รู้แล้วนี่เรื่องใหญ่นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยฟังไปฟังมาคือเป็นพยาบาลที่เป็นคนที่เออบอกเออเห็นสมควรว่าควรจะไปตรงนั้นโดยการปรึกษากับหมอ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าหมอเนี่ยชื่อว่าอะไร นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีสมมติเราติต่างนะครับเราเชื่อว่าท่านป่วยจริงเนี่ยอย่างที่คุณหมอวายโยพูดถึงเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาออกไปเนี่ยมันชอบไหม